สวัสดีครับนะครับเพื่อนครูทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำในการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ หรือห้องสอบออนไลน์นะครับโดยใช้ www.classtime นะครับ .com นะครับซึ่ง ใช้งานง่ายครับ ไม่ยากมากมายนะครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะทำได้เดี๋ยวผม ทำให้ดูเป็นขั้นตอนเลยนะครับตั้งแต่การสร้างแบบทดสอบแล้วก็ไปยังการใช้ เอาแบบทดสอบเนี่ยไปใช้สอบจริงนะครับขั้นแรกเลยครับคุณครูทุกคนก็เข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ Classtime นะครับเลือกลิงก์อันแรกเลยครับ classtime.com นะฮะ พอเข้าไปปุ๊บ ถ้าของใครที่ยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับมาเป็นภาษาอย่างอื่นอยู่เป็นภาษาอังกฤษหรือใครที่ถนัดภาษาอังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับจะเปลี่ยนภาษาไทยก็เลือกภาษาไทยตรงนี้ตัวเว็บมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เรานะครับเราก็เลือกไปที่เข้าสู่ระบบ โดยครู นะครับเข้าสู่ระบบโดยครูปุ๊บแล้วเขาจะให้เราทำการล็อกอิน นะครับล็อกอินใช้อะไรจะใช้ Facebook ก็ได้นะครับจะใช้เป็นGoogle ก็ได้นะครับก็คือใช้ Gmail นั่นเองวันนี้ผมจะใช้ Gmail นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสะดวกผมก็เลือกนะครับ Gmail ที่ผมล็อกอินอยู่แล้วนะครับในเครื่องใส่รหัสลงไปนะครับอาจารย์ก็ใส่รหัสลงไปแล้วก็กด next ไปนะครับ มีการรอสักครู่นะครับ เพราะจะพาเรามายังหน้าของ ห้องสมุดนะก็คือหน้าแรกนะครับ เราจะใช้ด้วยกันสองหน้าหลักๆด้วยกันนะครับก็คือหน้าที่เป็นห้องสมุดกับที่เป็น section หน้าที่เป็นห้องสมุดก็คือหน้าที่เราจะทำการสร้างแบบทดสอบนะครับตอนนี้เราอยู่หน้าห้องสมุดปุ๊บทุกตัวตรงนี้ก็คือแบบทดสอบที่เราสร้างเอาไว้ส่วน section นะครับถ้าคลิกไปที่ section คือ ห้องสอบที่เราทำการสร้างและให้เด็กเข้าไปสอบแล้วเราสามารถที่จะกลับมาดูว่าห้องนี้เด็กสอบได้เท่าไหร่นักเรียนคนนี้สอบได้เท่าไหร่แต่ละคลาสแต่ละห้องนะครับที่เราทำการสอบไปแต่ละครั้งก็จะเก็บนะครับเก็บค่าการสอบไว้อยู่ใน section เราสามารถกลับมาดูได้หลังจากที่เราทำการสอบไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาเริ่มทำข้อสอบกันนะครับเรามาที่ห้องหน้าห้องสมุดนะฮะหรือหน้าแรกแล้วเรามาที่เมนูคำสั่งที่เขียนว่าชุดคำถามใหม่ ชุดคำถามใหม่ แล้วเราก็ตั้งชื่อชุดคำถามครับสมมติว่าเป็น ข้อสอบ ปลายภาค วิชา อะไรก็ว่าไปวิชา คณิต คอมอันนี้ผมสมมุติเอานะครับก็กดบันทึกไปปุ๊บเราก็จะ สร้างตัวข้อสอบหลักตัวหลักขึ้นมา คราวนี้เราก็จะมาเพิ่มนะครับข้อสอบลงไปทีละข้อนะฮะโดยการที่กดที่คำถามใหม่ตรงนี้ ถามใหม่ปุ๊บมันก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้ครับทำทีละข้อนะครับ ซึ่งถ้าอาจารย์เตรียมข้อสอบกันไว้แล้ว ก็คือเป็นไฟล์ Word อย่างนี้เหมือนของผม เราสามารถที่จะ Copy นะครับทำการ Copy ข้อแต่ละข้อนะครับ ไม่ต้องใส่ตัวเลขนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะ ตอนที่ทำข้อสอบเนี่ยมันจะรัน นะครับ รันข้อสอบ ไม่ต้องพร้อมกันนะครับ ไม่ได้รันข้อ 1 ข้อ 2 เรียงตามลำดับนะครับ เราสามารถที่จะตั้งให้มันสลับข้อได้ เราก็ไม่ต้องใส่เลขนะครับ เราก็ Copy ครับมาวางเลยครับ Copy ทีละ Copy คำถามเสร็จแล้วก็ Copy คำตอบวางลงไป วางลงไป นะครับ Copy นะครับ มีช้อยเพิ่มก็คลิกที่เพิ่มคำตอบนะครับ แล้วก็ Copy มาวางคนที่มี 4 ตัวเลือกมี 5 ตัวเลือกก็ได้ครับ 5 ตัวเลือกก็ใส่ไปนะครับ วางไปนะครับ เราก็ต้องมากดที่สร้างคำถามแต่ทำไมไม่มันจะไม่ขึ้นให้กด เราต้องหาคำตอบที่ถูก เราติ๊กข้อที่ถูกให้ก่อน ก็คือติ๊กเฉลยนะครับ ติ๊กไปหนึ่งข้อปุ๊บ มันก็จะทำการ ใส่คำสั่งสร้างคำถามขึ้นมานะครับ สร้างคำถามสามารถกดได้แล้วนะครับ พอติ๊กปุ๊บเราก็กดสร้างคำถามเราได้แล้วหนึ่งข้อนะครับ นี่คือหนึ่งข้อ ถ้าเราทำข้อต่อไปเราก็มาที่คำถามใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านใดถ้ามีคำถามนะครับ คำถามและมีรูปภาพประกอบ สมมุติว่าเราก็มีคำถามว่าจากภาพ จงหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะเพิ่มอัปโหลดภาพลงไปได้นะครับอัปโหลดภาพลงไปได้เราก็หารูปมานะครับ สมมุติว่าเราก็ใส่รูปลงไป สมมติอันนี้ผมสมมติเอานะครับ อัปโหลดรูปภาพ รูปมันก็จะอัปโหลดตรงนี้เป็นคำถาม และคำตอบเราสามารถใส่รูปได้เหมือนกันโดยที่คลิกตรงที่คำตอบนะครับ แล้วก็มา ตรงนี้รูปภาพนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพได้เหมือนกันนะครับคำตอบเป็นรูปก็ได้ หรือโจทย์ที่เป็นรูปก็ได้นะครับ ทีนี้ปุ๊บอย่าลืมว่าทุกข้อต้องติ๊กคำตอบที่ถูกต้องจะใส่กี่ข้อก็ตาม เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ตัว ข้อสอบนะครับ อย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับ มาตามนี้นะครับ คราวนี้เมื่อได้แล้วทำยังไงนะครับเราจะกลับไปที่หน้าแรกก็ได้นะครับเราก็มาดูที่ข้อสอบที่เราสร้างเอาไว้นั่นคือตัวนี้นะฮะ แล้วเราจะทำยังไงเริ่มเราจะคลิกเข้าไปก็ได้ครับคลิกไปที่ข้อสอบที่เราสร้างไว้ที่เราจะสอบแล้วเราก็ทำการคลิกที่ เมื่อเราจะสอบนักเรียนนะครับเราก็คลิกที่ตัวนี้เลือกข้อสอบเสร็จแล้วเราเริ่ม section ใหม่กดปุ๊บเข้าไป นะฮะ มันก็จะเด้งหน้าขึ้นมาให้เราติ๊กนะครับ เราจะเลือกอะไรบ้างสมมุติว่าตัวเลือกคำตอบแบบสุ่มก็สามารถมันจะสลับตัวเลือกกขกงอะไรเงี้ยครับ1 2 3สลับกันไม่เรียงตามที่เราวางเอาไว้นะครับคำถามแบบสุ่มไหมอยากให้สุ่มไหมก็คือไม่ต้องเรียงข้อ1ข้อ2ตามที่เราได้ทำเอาไว้หรือไม่สุ่มก็ได้นะครับถ้าบางท่านอยากให้มันต่อเนื่องกันไม่อยากให้สลับก็ไม่ต้องติ๊กนะครับถ้าผมอยากจะสลับผมก็ติ๊กเข้าไป ส่วนตัวนี้เปิดใช้งานคะแนนบางส่วนเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับ เฉลยแก้ไขคำถามทันทีอาจจะไม่ต้องเฉลยก็ได้นะครับ อนุญาตให้ลองตอบ1ครั้งต่อคำถามเท่านั้นอันนี้คือถ้าเด็กตอบไปแล้วส่งคำตอบไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาข้อสมมุติว่าทำข้อ1แล้วก็ไปทำข้อ2แล้วไม่สามารถย้อนกลับมาทำข้อ1ได้แต่ถ้าอยาก อาจารย์อยากให้นักเรียนสามารถย้อนกลับไปแก้ไขข้อก่อนหน้าได้อาจารย์ก็ติ๊กออกนะครับแล้วก็ตัวจับเวลาเราสามารถที่จะ edit ว่าเราจะตั้งกี่นาทีให้นักเรียนในการทำข้อสอบอาจจะ30นาที1ชั่วโมงตามที่เรากำหนดในข้อสอบไว้กัน1ชั่วโมงก็กดเมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกด apply ตรงนี้นะครับ ที่ผมแนะนำจะให้ติ๊กก็มีประมาณนี้ครับ1 2 3 4นะครับตัวนี้ไม่ต้องก็ได้ครับหลังจากนี้เราก็ทำการดำเนินการ นะครับเมื่อกดดำเนินการปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในหน้าห้องสอบตัวนี้นี่คือหน้าตาของห้องสอบของอาจารย์นะครับซึ่งเราก็ให้ แล้วเราจะให้เด็กเข้าห้องสอบเรายังไงก็เราจะมาที่ตรงนี้ครับ รูปอยู่ตรงนี้ครับมันจะเป็นรหัสห้องสอบเราสามารถกดที่ตัวตรงนี้ลิงก์ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็กดก๊อปลิงก์ตัวนี้ครับไปใส่ใน ไลน์หรือในเฟซในกลุ่มก็ว่าไป นะครับเด็กก็จะ ทำการคลิกที่ลิงก์ตัวนี้ปุ๊บเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าตัวนี้หน้าตัวนี้ก็คือห้องสอบของเราเราก็ใส่ไปเด็กชายเขาก็จะใส่ชื่อตัวเอง นาม สมมุติ นะครับเขาก็เข้าห้องสอบไปเมื่อเขากดเข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งว่าตัวนี้เพื่อตอบคำถามของคุณ คุณมีเวลา 60 นาที ก็คือว่านักเรียนแต่ละคนอาจจะ กดไม่พร้อมกัน แต่ว่าทุกคนจะมีเวลาเท่ากันคือ 60 นาทีเมื่อเขากดเริ่มปุ๊บ นะครับเขาก็จะเริ่มทำคำถาม ซึ่งในหน้าห้องของอาจารย์ก็จะปรากฏแล้วว่ามีเด็กคนนี้เข้ามานะครับเขาทำไปกี่ข้อมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสมมติว่า เขาทำไปส่งคำตอบไปนะครับ ส่งคำตอบไปถัดไปข้อที่2ส่งอีก ส่งไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ว่านักเรียนคนนี้2ข้อเขาทำถูก1ข้อ ทำผิด1ข้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ เมื่อนักเรียนทำข้อสอบครบทุกคนหรือหมดเวลาที่อาจารย์ได้กำหนดไว้แล้วว่าสอบเวลาถึง8โมงถึง10โมงอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็สามารถที่จะสิ้นสุดหรือจบการจบห้องสอบทำการปิดห้องสอบตัวนี้ไปนะครับ อาจารย์ก็แค่กดสิ้นสุดตรงนี้ ก็เป็นการปิดห้องสอบคือนักเรียนไม่สามารถเข้ามาทำห้องสอบได้อีกนะครับ กดสิ้นสุดตรงนี้ไป นะครับก็จะเตือนขึ้นมาว่าสิ้นสุดใช่ไหมเราก็กดสิ้นสุดไปนะครับ นักเรียนที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ออกจากห้องสอบไปเลย หรือถ้าเขาไม่ออกแล้วถ้าเรากดสิ้นสุดมันก็จะเด้งออกไปเองนะครับ แล้วเมื่อกดสิ้นสุดแล้วยังไง เราสามารถกลับไปดูข้อสอบตรงไหนเหมือนที่บอกก็คือมาที่ section แล้วก็มาดูที่ห้องสอบที่เราสอบไปก็คืออันนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาดูได้ว่านักเรียนแต่ละคนแต่ละห้องเนี่ย ที่สอบไปมีคะแนนเท่านี้เท่านี้นะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ โดยที่มัน ข้อมูลตรงนี้ก็ยัง ไม่หายไปไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้ Classtime นะ นะครับ ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถมาสอบถามโดยตรงได้นะครับ ถามโดยตรงได้คิดว่า คลิปวิดีโออันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับที่จะแนะนำนะครับทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมสวัสดีครับ